เตาปฏิกรณ์ทดลองของยุโรปทำลายสถิติโลกแล้ว ผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันได้เพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่า โดยเนื้อหาในข่าวบอกว่าเตาปฏิกรณ์ทดลองในโครงการ Joint European Torus มีชื่อย่อว่า JET ซึ่งเป็นความร่วมมือของหลายชาติในยุโรปได้สร้างสถิติใหม่ในการสร้างผลิตพลังงานปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันโดยสามารถเพิ่มพลังงานดังกล่าวขึ้นมามากกว่าถึง สอง เท่าเมื่อเทียบกับสถิติโลกเดิมที่เตาปฏิกรณ์นี้ได้ทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งในครั้งนี้เตาปฏิกรณ์ที่ทดลอง JET ซึ่งได้ตั้งอยู่ที่สหราชอาณาจักรได้ผลิตพลังงานได้ ห้าสิบเก้า เมกะจูลภายในระยะเวลา ห้า วินาที ซึ่งเทียบเท่ากับพลังงานไฟฟ้าถึง สิบเอ็ด เมกะวัตต์ ถึงแม้ว่าจะเป็นพลังงานในระดับที่ไม่มากนัก โดยสามารถต้มน้ำให้เดือดได้ในปริมาณเท่ากับกาต้มน้ำเพียง หกสิบ ใบเท่านั้น แต่มันก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชัน เนื่องจากการทดลองที่ประสบผลสำเร็จของ JET จะถูกนำไปใช้กับการก่อสร้างเตาปฏิกรณ์ International Thermonuclear Experiment Reactor หรือ ITER ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเตาปฏิกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจะทำให้สัดส่วนของการผลิตพลังงานนั้นมากขึ้นตามไปด้วย โดยคาดว่าภายในไม่กี่สิบปีข้างหน้านี้ เทคโนโลยีในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์แบบฟิวชันจะพัฒนาไปถึงจุดที่เราสามารถผลิตพลังงานออกมาได้มากกว่าที่ใช้พลังงานตั้งต้นในกระบวนการทั้งหมด break even ซึ่งมันจะทำให้โลกของเรานั้นมีแหล่งพลังงานมหาศาลที่ตักตวงไปใช้ได้อย่างยาวนานและยั่งยืน รวมทั้งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าใช้เชื้อเพลิงตั้งต้นที่น้อย แล้วก็มีกากนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นในปริมาณที่ต่ำมาก ในกรณีของ JET นั้นได้ใช้วิธีให้ความร้อนแก่ดิวเทเรียมและทริเทียม ซึ่งเป็นไอโซโทปของไฮโดรเจนทั้งสองแบบเพื่อเป็นการจุดชนวนปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน โดยใช้อะตอมไฮโดรเจนจะรวมตัวกันแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานความร้อนรวมทั้งอนุภาคนิวตรอนและธาตุฮีเลียมออกมาด้วย ซึ่งพลังงานที่ผลิตได้นี้จะถูกนำไปต้มน้ำให้เดือดเพื่อที่จะไปหมุนกังหันไอน้ำในการผลิตไฟฟ้าต่อไป ซึ่งปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดขึ้นในเตาปฏิกรณ์นี้ถือเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นภายในดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์ของเรานั่นเอง ซึ่งเตาปฏิกรณ์รูปทรงคล้ายห่วงยางหรือโดนัท มันจะทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กที่ทรงพลังเพื่อกักเก็บพลาสมาความร้อนสูงกว่า หนึ่ ร้อย ล้านองศาเซลเซียส เอาไว้ไม่ให้รั่วไหลออกมา โดยในการทดสอบครั้งนี้เตาปฏิกรณ์เจ็ตที่มีขนาดปริมาตร แปดสิบ ลูกบาศก์เมตร ก็ได้รับการเปลี่ยนผนังด้านในเสียใหม่ โดยใช้วัสดุใหม่คาร์บอนมาเป็นโลหะ อย่างวัสดุเบริเลียมและทังสเตน ซึ่งมันทำให้ดูดซับไอโซโทปของไฮโดรเจนที่เป็นเชื้อเพลิงน้อยลงถึง สิบ เท่า จนทำให้พลาสมามีความร้อนที่สูงที่เกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันมีความเสถียรด้วย คงตัวอยู่ได้นานขึ้นและส่งผลให้ผลิตพลังงานออกมาได้สูงขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามการที่อุปกรณ์แม่เหล็กไฟฟ้าของเจ็ตที่ทำจากทองแดงที่ไม่สามารถทนความร้อนที่สูงได้ มันก็ส่งผลให้ไม่อาจจะดำเนินปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้นานไปกว่านี้ ซึ่งทีมผู้พัฒนาเตาปฏิกรณ์อีเทอร์จึงวางแผนจะติดตั้งระบบทำความเย็นภายในให้กับแม่เหล็กที่ทำจากตัวนำไฟฟ้ายิ่งยวดเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ส่วนโครงการโครงสร้างกักเก็บพลาสมาที่คล้ายกับห่วงยางหรือโดนัทนั้น ซึ่งของอีเทอร์นี้ก็ยังมีความจุมากกว่าเจ็ตถึง สิบ เท่า หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้ คาดว่าเตาปฏิกรณ์ทดลองเจ็ตจะปิดตัวลงและยุติการใช้งานในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนอีเทอร์นั้นจะเริ่มเดินเครื่องเพื่อทำการทดลองเกี่ยวกับพลาสมาอย่างเร็วที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้